พบกับผม Toze Channel นะครับกับ Thailand Back ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภออินบุรีครับจังหวัดสิงห์บุรีครับกับ street art อินบุรีครับอิ่มบุญอุ่นใจอินบุรีครับ แล้วก็มีรูปภาพเนอะ โอ้โหยาวมากๆนะครับ มีแข่งเรือด้วยใช่ไหมโอ้โหเนี่ยครับแข่งเรือ อิ่มบุญอุ่นใจอินบุรีนะครับ แล้วก็ เสาไฟฟ้านี้ก็เป็นรูปพระอินทร์นะครับ <laughs> ใช่ อินสมชื่อจริงๆใช่ครับพระอินทร์ก็คืออินบุรีครับ ใช่รูปภาพเยอะมากๆนะครับโอ้โหมีสฟิงซ์ด้วยครับเนี่ย พีระมิด ใช่ครับอยู่ตรงแบบ ตลาดเก่าตรงตลาด ไทย บ้านคน แบบโอ้โหแบบ มีมานานแล้วครับใช่ครับ ตรงนี้เลยเป็นแบบ พี่น้องประชาชนชาวอินบุรี นะครับผมคนอินบุรีอาจจะเป็นคนจังหวัดอื่นคนที่อื่นก็ได้ครับ แต่ว่าอยู่ที่อินบุรี รูปเยอะมากๆนี่คือเป็นการแบบให้ดูตัวอย่างคร่าวๆเนอะนี่เป็นโอ้โหแค่ชุมชน ใช่ครับ อินบุรี นะย้อนไปก็สวยกลับมาทางนี้ก็สวย นะครับกับอิน16110นะครับผมอินบุรี นะครับโอ้โหขึ้นไปซะหน่อยไหมครับ นะครับไปรษณีย์เขาครับ16110โอ้สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหอยู่บนแบบเหมือนแบบจรวดหรือยังไงไม่ทราบนะครับเครื่องบินหรืออะไรอย่างงี้เนาะ มี ช่องออกด้วยนะ ใช่ ใช่ โอ้มี ทางไปด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำค่อนข้างขังสักนิดนึงใช่ครับจะได้เห็นแม่น้ำ ใช่โอ้โหสวยๆเลยถ้าเราไม่เปลี่ยนน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่ครับ นี่ทางนี้ก็ออกตลาดได้เหมือนกัน ใช่ครับ ใช่ ที่ขาดไม่ได้เลยนะ นี่เลยแล้วมีรูปภาพตรงนี้ด้วย ตรงบ้านคนพอดี นี่โอ้โห รูปภาพ นะครับ แล้วก็นี่ครับ รถ นะ อ่างทองสิงห์บุรีตาคีโอ้โหสุดยอด ใช่สาวยาคูนะครับผม ใช่ครับ นี่ครับอ่างทองสิงห์บุรีตาคีนี่สวยนะรถสีส้ม นะครับผมจริงๆมีรูปอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยยังไงก็ถ้ามีเวลาหรือว่า สนใจแล้วก็แวะมาได้ครับที่ อินบุรีครับสิงห์บุรีอยู่แบบ street art ริมน้ำ ริมแม่น้ำเนี่ยแหละครับ โอเคครับผมสิงห์บุรีพาเพลินครับพักสักครู่ครับ